เดี๋ยวรอลุ้นกับศักดิ์สยามครับ แต้มแรกก็หลุดแต้มสองก็หลุดครับ ขั้นฟาดบ่ตรงกันครับเนี่ยผมดัดขั้นฟาดใหม่แล้ว ขั้นฟาดกับค้อนบ่ค่อยรับกันปานใดครับ อืมบ่ยอมขึ้นสายบนครับนกป่านะ อุ้ย โอ้โห โอ้เสียงนกป่าตัวอยู่ข้างหลังไหมครับ เอาครับขยับแล้วขยับแล้ว ขึ้น อืม อืม โอ้ยบ่ยอมขึ้นสายบนครับ โอ้นกป่าตัวนี้ โอ้แนมค้อนแล้วครับ แนมแล้วครับแนมแล้ว ขึ้นแล้ว สิกล้าหลุดพอสามเทื่อปานนั้นบ่ครับ โอ้ยค้อนทางนี้อีก ปึ๊ด ปึ๊ด เอาเรียบร้อยครับบาดนี้ โอ้ เอาเอาเอาหลุดซะเนาะ ผมดัดค้อนพะเนียดครับ เอาเดี๋ยวเอามาเบิ่งครับ แต้มที่สามจังเอาอยู่ครับโอ้แต้มหนึ่งแต้มสองหลุด แต่ว่าก็เหยียบค้อนเก่าครับนก แต้มที่สามจังได้ครับโอ้นกปลาตัวนี้ไหมครับกุกเดียวไหม ขันอยู่นี่เสียงดีแท้ เบิ่งครับ เสียดายครับ สามโตครับ ตัวที่สามค่อยได้ครับกับศักดิ์สยามครับมือนี้ โอ้ศักดิ์สยามถือว่า ทำดีครับมือนี้ ขึ้น ขึ้นหาไม้ครับ หาไม้เขา เขารวมสามไม้ศักดิ์สยามนะ เหยียบเปิดทุกไม้แต่ว่าหลุดครับพะเนียด พะเนียดผมเฮ็ดเองนี่แหละครับเนี่ยครับขั้นฟาดมันบ่ตรงกันครับ ขั้นฟาดมันเฉียงเมื่อกี้ผมเลยดัดค้อนไหมดัดค้อนให้มันไปตรงรับขั้นฟาดครับ โอ้ยงามครับนกตัวนี้ เสียงกลางครับตัวนี้ เป็นนกเสียงกลางไปไง โอ้ตัวใหญ่แท้ครับ ตัวใหญ่งามแท้ครับนกตัวนี้ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมครับศักดิ์สยามครับ สวัสดีครับ